เมื่อลูกค้าถามว่าทางร้านนะคะ มีปลัดขิกของหลวงพ่อตี๋ไหม ทางร้านมีปลัดขิกของหลวงพ่อตี๋นะคะ หลายแบบหลายขนาดแล้วก็หลายเนื้อไม้มากๆนะคะ ที่ไม่ค่อยได้ลงมาอัปเดต เพราะว่าทางแพลตฟอร์มต่างๆที่ไอลง ให้เช่าบูชานะคะ เขาจะมองว่าปลัดขิกนะคะเป็น ของผู้ชายใช่ไหมคะ ก็คือมันจะผิดกฎอะค่ะ ก็เลยไม่ค่อยได้หยิบมาลงนะคะ แต่ปลัดขิกของที่ร้านมีนะคะ มีหลายเนื้อมากๆค่ะ มีทั้งเนื้องากระปังหานะคะ แล้วก็จะเป็นพวกไม้พยุงเงี้ยค่ะ ไม้คูนส่วนใหญ่ก็จะเป็นไม้มงคลนะคะ แล้วก็จะเป็นปลัดขิกยุคเก่าๆค่ะ แปลกๆก็จะเป็นพวกปลัดขิก อ่านางควรปลัดขิกลิงเกาะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของหายากค่ะ แล้วก็จะเป็นปลัดขิกที่เป็น เขาเรียกไม้โลดทนงอะค่ะ จะเป็นปลัดขิกในยุคเก่าๆค่ะเนี่ยชุดเนี้ยนะคะที่ไอให้ดูเนี่ยจะเป็นปลัดขิกยุคเก่าๆค่ะ ส่วน ทางนู้นนะคะก็จะเป็นปลัดขิกไม้พยุงซะส่วนใหญ่นะคะ ส่วนตัวใหญ่นะคะก็จะเป็นปลัดขิกไม้เขยตายค่ะเนี่ยนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะนี่จะเป็นของทนสิทธิ์ทั้งหมดค่ะ จะเป็นเนื้อกระปังหาดำแล้วก็เนื้องานะคะ อันนี้จะเป็นยุคเก่าๆทั้งหมดนะคะ เพราะว่าวัดหูช้างไม่ได้มีออกมานานแล้วนะคะปลัดขิก ทางร้านก็จะมีติดตู้อยู่ตลอดนะคะ เพราะว่า วัดหูช้างนะคะ ก็ขึ้นชื่อว่าปลัดขิกดังนะคะ ก็หลวงพ่อตี๋นะคะ ท่าน ได้ร่ำเรียนวิชามาจากหลวงปู่กีวัดหูช้าง ผู้สร้างตำนานปลัดขิกสร้างโบสถ์นะคะ พี่ๆท่านใดที่ รู้จักวัดหูช้างนะคะ ต้องรู้จักหลวงปู่กีแน่นอนค่ะปลัดขิกของวัดหูช้างนะคะ ก็เด่นด้านเมตตามหานิยมค้าขายเจรจานะคะ จะเด่นมากๆถ้าท่านใดนะคะที่ทำงานเกี่ยวกับการเจรจาเข้าหาผู้คนนะคะ ใช้ปลัดขิกนะคะ พกติดตัวไว้ ไม่ว่าจะพกไว้ข้างใน พกติดกระเป๋า แล้วก็เราก็จะภาวนาปลัดขิกแล้วก็ไปคุยงานนะคะทำให้การค้าการงานเราราบรื่นสำเร็จดังหวังนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปลัดขิกของหลวงพ่อตี๋วัดหูช้างทั้งหมดค่ะ ของที่ร้านนะคะ รับประกันอักขระลายมือแท้มาตรฐานสากลนะคะ จะเป็นลายมือของหลวงพ่อตี๋นะคะ นี่ค่ะทางร้านยังเล่นลายมือเดียวนะคะ พี่ๆท่านใดที่เช่าหากับทางร้านนะคะ มั่นใจอุ่นใจได้เลยค่ะว่าได้ปลัดขิกของหลวงพ่อตี๋วัดหูช้างแน่นอนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆนะคะ ส่วนท่านใดที่อยากติดตามรับชมเพิ่มเติมนะคะ ไอแนะนำให้ติดต่อมาทางช่องทางนี้นะคะ Facebook เครื่องรางสายวัดหูช้างแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ช่องนี้นะคะ ไอก็จะอัปเดต วัตถุมงคลของหลวงพ่อตี๋วัดหูช้างทุกวันนะคะ หรือจะโทรมาสอบถามที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก เก้า เจ็ด ศูนย์ เก้า แปด สี่ สอง ได้เลยค่ะ แล้วก็จะมีเพจสำรองนะคะ เพจร้านเจ้โมบางกรวยค่ะ อันนี้ก็เข้ามาดูได้นะคะ ติดต่อทางข้อความก็ได้ค่ะ จะสะดวกกว่านะคะ บางทีลูกค้าอยากชมเครื่องรางอะไรที่ร้านนะคะ เข้ามาชมที่ทางเพจ Facebook ได้เลยค่ะ นี่นะคะ ถ้าทักมาทางข้อความไอก็จะส่งรูปให้ดูแล้วก็ ได้คุยกันทางนั้นได้เลยนะคะ หรือจะโทรมาสอบถามก็ได้ค่ะ เข้ามาที่ร้านนะคะ อยากเข้ามาชมที่ตู้วัตถุมงคลร้านก็มาได้นะคะ ที่ซอยวัดศรีประวัติค่ะ โทรสอบถามเส้นทางได้เลยค่ะ หรือจะเปิด Google Map มาที่ร้านเจ้โมบางกรวยก็ได้เลยนะคะ ร้านจะอยู่เส้นกาญจนาภิเษกค่ะ มาไม่ยากค่ะ นี่นะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก เก้า เจ็ด ศูนย์ เก้า แปด สี่ สอง ค่ะ คลิปนี้ไอขอไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ